สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ พี่พีจะพาทำหนึ่งภารกิจรายวันนะฮะ ซึ่งเป็นภารกิจที่ทำให้หลายคนหุนหวยหัวร้อนไปตามๆกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ นั่นก็คือภารกิจถ่ายภาพปลิง โอเคนะฮะ Shere a photo of a leech นะครับผม เออ พี่จำชื่อได้เลย บริเวณที่พี่จะพามาหาน้องปลิงนะฮะ ก็คือนี่บริเวณนี้เลยนะครับ อยู่บริเวณแถวบ้านเจ๊จ๋านี่แหละไม่ไกลจากเสาแดงมากนะฮะ ซึ่งจุดเกิดของปลิงอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้นะครับ ตาม ARK Wiki อ่ะ คือมันก็เกิดอยู่ทั่วไปตามแม่น้ำอเมซอนเนี่ยนะ เรียกว่าแม่น้ำอเมซอนไหมเห็นหลายคนเรียกว่าแม่น้ำอเมซอนนะครับ พี่ก็เรียกมั่งแล้วกัน ก็มันจะมีสัตว์ดุร้ายอยู่เยอะนะ อ่ะ ไปข้างล่างกันนะฮะ พี่มากับน้องทาเปนะครับ แค่มาส่งเฉยๆแต่จริงๆแล้วน่ะ พี่จะต้องไปทำภารกิจนี้นะครับ กับคุณอารานิโอนะครับผม เดี๋ยว request ก่อนเลย อ่ะ ลงครับลงน้องลงลง นี่ตั้งค่าเป็นอะไรอยู่เนี่ย เป็น natural นะครับ โอเค ปล่อยเขาไปเลยนะฮะ เขามาส่งแค่นี้ เพราะว่าเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว ก่อนอื่นพี่จะ request คุณอารานิโอมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการไปกับแมงมุมอ่ะ มันจะช่วยลดการก่อกวนของสัตว์อื่นๆได้นะฮะ อ่ะ นี่โอเค มา เดี๋ยวรอน้องแมงมุมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม ระหว่างรอคุณอารานิโอนะครับ มาบอกหน่อยละกันว่าของที่ควรจะมีนะครับสำหรับส่วนตัววิธีของพี่นะ พี่จะใช้เป็นอันนี้นะครับผม เสื้อดำน้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความสามารถหายใจใต้น้ำได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น grappling hook นะครับ แล้วก็ที่ยิง grappling hook ก็คือ crossbow นั่นเอง อ่า อันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูสูตรของพีพีนะครับ มันก็จะทำให้เราอะทำ quest ง่ายขึ้นนะฮะ อ่ะ ไป เราจะไปหากันในน้ำนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีความพิเศษอะไรเลยสำหรับการหานะครับ พี่สังเกตว่าถ้าเราจะเจอเขาอะเราก็จะเจอสัตว์ดุร้ายอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นอาจจะเจอปลาปิรันย่าก่อนนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะที่พี่สังเกตดูนะ พี่จะเจอปิรันย่าก่อนเสมอนะครับ ก็จะเจอปลิงอะ เดี๋ยวรอบนี้ไม่แน่ใจนะครับ ลองลงไปดูกัน ไปครับไปครับ ให้ดีนะครับ พี่คิดว่านะ เปลี่ยนมุมมองเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้จะทำให้เรามองง่ายขึ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าเจอกลับมาเจอกัน เอ้ยเหมือนเจอว่ะน้องเหมือนเจอนี่ไงนี่ไง โอเคเจอแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าจุดที่พี่เจอแบบจังๆนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ลัติจูดที่หกสิบห้านะครับผมลองที่จุดที่ยี่สิบแปดนะ อ่ะเมื่อเจอแล้วนะครับผมไปไหนแล้ววะ เอาน้องหายไปไหนแล้ววะ เห็นนะแว็บ <laughs> ดูแผนที่แป๊บเดียวหายไปไหนแล้ววะ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เอาหายเฉย อันนี้นี่นี่น้อง ยิงก่อนนะ เดี๋ยวหายอีก ใช้ grappling hook นะครับผมยิงไปที่เขาเลยแบบนี้ โชว์เขาให้ครับผม โดนไหมเนี่ย เหมือนจะไม่โดนใช่ปะ ยิงดีๆดีวะ เอาใหม่เอาใหม่ ไปไหนแล้วล่ะ น้อนหายไปไหนแล้ววะ หายตัวไวจังเลยอ่ะตัวเล็กเกินนะมองไม่ถนัดเลยอ่ะ มันนู่นไงนู่นไงนู่นไง เอาละครับคราวนี้ไม่ให้พลาดนะฮะยิงไปโดนไหมเนี่ย โผล่เขาให้ครับผมโดนแล้ว อ่าโดนแล้วครับผมนี่ไงนอนอยู่นี่นะครับ โอเคจากนั้นเราก็ลากเขากลับบ้านไปเลยก็ได้นะฮะนี่แหละมันจะช่วยให้สัตว์อื่นๆนะครับไม่มายุ่งกับเราเปลี่ยนมุมมองก่อนนี่นอนอยู่นี่นะฮะ งั้นเราก็ไปหาที่ปลอดภัยถ่ายรูปเขานะครับ <laughs> ตามมาแล้วนี่ตามมานี่แล้วนะฮะเอาไป หาที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะครับคือเราจะเดินแบบนี้กลับบ้านไปเลยก็ได้นะฮะ <laughs> อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราลงจากหลังแมงมุมตอนนี้นะครับเชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเป็นงูคาโปซูคัสนะครับผมหรือว่าซาโก้อะมันน่าจะเกิดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าลงจากหลังสัตว์ล่องหนนะฮะ ในน้ำนะครับหรือน้องปิงเองอาจจะเกิดมาเพิ่มมาเกาะตัวเราอีกก็ได้นะครับ เนี่ยวิธีนี้เลยนะครับผมไป หาที่ปลอดภัยสักหน่อยนะฮะ จริงๆป่าแดงเนี่ย <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ อ่ะโอเคครับผมตรงนี้น่าจะพอได้แล้ว มาพูดถึงวิธีการถ่ายภาพนะครับ พี่อยากให้น้องนะครับตั้งค่าแบบนี้นะให้เข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับ แล้วเข้ามาที่แท็บ Control จากนั้นนะครับให้มองบรรทัดที่เขียนว่า Right Multi Tap หรือว่า Left Multi Tap ก็ได้นะฮะ ก็คือการใช้สองนิ้วนะฮะแตะพร้อมกันที่หน้าจอฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับก็อยู่ที่ว่าน้องตั้งค่าว่าเป็น Right หรือเป็น Left ใช่ไหม ให้ตั้งค่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเป็น Photo Mode แบบนี้นะเออเห็นไหมที่พี่ตั้งไว้นะครับพี่ตั้ง Right Multi Tap เป็น Photo Mode อ่ะนั่นก็คือถ้าพี่ใช้สองนิ้วนะฮะแตะหน้าจอฝั่งขวาปุ๊บแบบนี้นะครับและเท่าที่พี่สังเกตดูนะครับสำหรับพี่เองอ่ะพี่ไม่สามารถโฟกัสเพื่อจะทำ quest ได้นะครับถ้าอยู่บนหลังสัตว์แบบนี้พี่จะต้องลงจากหลังสัตว์ก่อนนะที่พี่พูดแบบนี้พี่ไม่กล้ายืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถถ่ายบนหลังสัตว์ได้เลยหรือว่าต้องลงก่อนเท่านั้นนะครับเพราะพี่อ่ะไม่เคยทำได้แต่มีน้องมาเม้นนะครับว่าทำได้พี่ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นเพราะพี่เองที่เล็งไม่ดีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวก่อนยังไม่รับ quest เลยนี่หว่ารับ quest ก่อนครับผม Daily Pursuit นะครับนี่ขึ้นมายัง นี่ครับผม Shere a photo of a leech นะครับก็คือแชร์รูปปลิงนั่นเอง พี่จะกระโดดลงนะครับจากนั้นพี่จะรีบแตะสองนิ้วที่หน้าจอด้านขวาทันทีนะฮะอ่ะปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะครับเห็นไหม เพื่อไม่ให้ถึงพื้นนะครับพอถึงพื้นปุ๊บรับรองเดี๋ยวอาจจะมีสัตว์มาตีเราหรือว่าน้องปลิงเองอาจจะมาเกาะเราได้นะครับ แล้วก็ไปเลย ซูมไปเลยนะครับจะซูมยากนิดนึงแต่ว่าซูมได้แน่นอนฮะหามุมดีๆนะครับ เออยังไม่ได้ปล่อยไอ้นี่นี่หว่ายังไม่ได้ปล่อยฮุกนี่หว่าเกี่ยวปะถ้าไม่ปล่อยฮุกน่าจะไม่ได้นะพี่คิดว่านะเพราะทุกทีพี่จะปล่อยฮุกก่อนนะ งานงอกแล้วไง ปล่อยฮุกก่อนแล้วกันเอ้ามาน่าจะทันอยู่ปุ๊บอ่าทันอยู่ครับ ไม่เขียวเลยวะน้องขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่เออนี่นี่นี่ปุ๊บเอาใหม่ดิ ขยับไปหน่อยสิเปิดจะเขียวให้ เจ้าจะไม่ยอมเขียวให้ข้าจริงๆหรือกวนประสาทซะแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มหุนหวยแล้ว เริ่มหัวร้อนแล้ว เฮ้ยดูมันอ้าปากเฮ้ยเขียวเขียวเขียวเมื่อกี้เขียวเมื่อกี้เขียว นี่นี่เขียวแล้วน้อง โอเคนะครับผม พอเขียวแบบนี้ปุ๊บ เราจะแตะที่อันนี้นะ มันจะมีรูปเนี่ย ลูกศรนะครับ ด้านขวามือล่างเนี่ยเห็นไหมอ่ะแตะขึ้นมาครับ มันคือการแชร์นั่นแหละ อ่าจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณว่าเลือกที่จะแชร์ไปที่ไหน แต่ว่าเราไม่ต้องแชร์จริงๆก็ได้นะครับ แค่มันขึ้นมาแบบนี้พอ แล้วเราก็แตะออกไปเลยแบบนี้ปุ๊บ อันนี้คือสำเร็จ quest แล้วนะ เราออกจากโหมดถ่ายภาพครับปุ๊บ อ่า แล้วก็วิ่งหนีมา เป็นไงครับผมสอง แอมเบอร์ได้มาแล้ว จากนั้นก็จัดการน้องปิงเลยฮะ จัดการมันซะ อย่าเอามันไว้ฮะ เรียบร้อยไปดิ อุ้ยเชี่ยคาโน่ ตกใจตกใจ ตกใจแล้วเนี่ย ยิง ยิง ยิงสิเจ๊ ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป งู อุ้ย งู บอกแล้วว่าอย่าลง อย่าลง อย่าลงจากหลังสัตว์ อย่าลง อย่าลง ผมว่าดาบ ดาบดีกว่า เจ๊ดาบ ดาบ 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 ฟัน จะสลบก่อนไหม อยู่ไหนวะ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว มา ถอยหลังฟัน ถอยหลังฟัน อืม อืม เห็นไหมน้อง มาอันตราย มันอันตราย โอเคครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ หาที่สูงจบคลิปก่อน อยู่ข้างล่างไม่ค่อยดีฮะ อ่ะ โอเคครับผม เรามาสรุปกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะ จุดเกิดนะครับ พี่บอกเลยว่ามันไม่มีตายตัว แต่พี่จะเลือกบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันใกล้บ้านดีที่สุดแล้ว เอา อะไรวะเนี่ย ความพยายามสูง มึงจะมาฉกกูจริงเหรอเนี่ย เอาเลือกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มากับสัตว์ล่องหนจะดีที่สุดนะครับ แนะนำเป็นตะขาบหรือว่าแมงมุมก็ได้นะครับ ทาเปจัดการมาเลยลูก มันไส้วะ อ่ะปล่อยน้องทาเปไปครับผมเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แล้วก็ เอ้า ขึ้นมาถึงนี่เหรอเนี่ย อื้อหือ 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 ห้าวเหลือเกิน ปัดโถ นี่แหละครับผม บาแดงเป็นเรื่องปกติ เมื่อกี้พี่พูดถึงไหนวะ ก็มากับสัตว์ล่องหนนะครับ เออ มันจะช่วยเราได้มากเลย แล้วก็ใช้ grappling hook นะฮะ ยิงใส่เขานะครับ ตั้งค่าโหมดถ่ายภาพให้เป็นทางลัดเหมือนที่พี่ทำนะครับ คือการตั้งค่าแตะที่หน้าจอเนาะ โอเคนะครับ ก็ถือว่ามากันสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ก็หวังว่าจะช่วยน้องๆผู้เล่นใหม่นะครับ ให้สามารถถ่ายภาพปลิงได้ง่ายขึ้นบ้างนะฮะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้ฮู้